ชื่อพื้นเมือง เตยทะเล ชื่อวิทยาศาสตร์ แพนดานัส แทคโนเรียส ชื่อวงศ์ แพนดานาซีอี สูง 5-10 เมตร แตกกิ่งก้านมองดูเป็นกอ มีรากยึดเกาะลำต้น มีสีน้ำตาลอ่อน ชอบขึ้นตามชายทะเล ใบ ใบเดี่ยว ใบยาว คล้ายหอกสีเขียว ขอบใบมีหนามแหลม ใบจะเรียงเวียนขึ้นไปจนถึงยอด